หน้าน้ำเงินมีแววนะ เจออกก่อนไป เงินมาน้ำเงินหน่อยขอน้ำเงินหน่อย 48,000ต้องสวยอย่างนี้ดูวะ ต่อด้วย3,600อ่ะ A ออกต่อเปล่าไม่ออก เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมไม่รู้ไปอยู่กับเกมสาวถ้าโมโห ไม่ได้เล่นนานมากโอ้โหสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยละกันสักหน่อยละกันนะตารางการจ่ายทุกคนรู้อยู่แล้วแหละเกมยอดฮิตนะครับผมไปครับผม10 ทีก่อนเลยเบาๆลุยฮะ ลุยฮะ ลุยฮะ เอาสิ เอาหน่อย มาช้าแต่มานะ ค่อยๆไหลไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เกมนี้ขอเอาชัวร์เกมนี้ขอไม่รีบเกมนี้ขอเอาชัวร์ เอาชัวร์ไหมล่ะเฮียจาก100อะเหลือแค่นี้ละเอาชัวร์ไหมล่ะ ขอเอาชัวร์หน่อย เบาไปป่ะวะ อย่าให้ต้องทักอย่าให้ต้องทัก เบาไปจริงแหละ ไปเทอร์โบไป อย่าให้ต้องทักอย่าให้ต้องทัก อุ้ยฮะ อุ้ยน่าจ่ายเยอะนะเมื่อกี้ จ่ายเยอะอยู่เหมือนกันนะ เยอะเยอะป่ะ13 บาท เห็นเต็มแผงตกใจเลยตายแล้วครับผมเข้า scatter เลยครับผมมา เข้า free spin ซะหน่อย ขอเทอร์โบเลยนะผม ขอแบบไปรวดเร็วเลยเพราะว่าแตกในดูทรง งานนี้ดวงผมแม่งไม่มาแตกในวะแม่งมาแตกนอก นั่นไง ว่าละจริงอย่างที่ดวงมา เรื่อยๆไปครับผม เรื่อยๆไปครับผม780เรื่อยๆไปครับ820โอเค เรื่อยๆไปเรื่อยๆไปไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ893ไหลไปก่อน ไม่ต้องรีบ ดวงมาแตกนอกอยู่แล้วไม่ต้องรีบดวงมาแตกนอก หน้าเขียวมา สวยงาม หน้าแดงต่ออุ้ยหน้าทองเปล่า หน้าทองเปล่าหน้าทองอ่ะหน้าทองหน้าทองไม่ออก เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนเบเบไปก่อนเบเบไปก่อน bet 5 บาทเอาอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย bet 100เลยแล้วกันครับผม หน้าม่วงมาต่อโอเคมีแววหน้าเขียวต่อหน้าน้ำเงินไปหน้าน้ำเงินไป น้ำเงินน้ำเงินไม่ออกละ ออกดิไม่ออกได้ไงอ่ะ18,000เออไหลยาวดิไหลยาวจัด แบบไม่ให้ได้พักอะแตกแบบไม่ให้ได้พักอะ21,000อะแตกแบบไม่พักอะ เอาแบบไม่พัก เขาเรียกแบบไม่พัก หน้าน้ำเงินมีแววอีกแล้ววะ หน้าน้ำเงินมีแววนะ เจออกก่อนไป เงินมาน้ำเงินหน่อยขอน้ำเงินหน่อย48,000ต้องสวยอย่างนี้ดูวะ ต่อด้วย3,600อ่ะเอออกต่อเปล่าไม่ออก ไม่ออก ไม่ออก ก็รับไปเต็มๆนะครับอยู่ที่ 56,000ว่ะเฮ้ยก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you goodbye ครับผม